ข้อ 19 พิจารณาข้อความต่อไปนี้ก เลขหลักหน่วยของ7ยกกำลัง 2559 เป็น 3 ขเลขหลักหน่วยของ2ยกกำลัง 2550 2ยกกำลัง2ยกกำลัง 2559 เป็น 8 A ทั้งกและขถูกต้อง B กถูกแต่ขผิด C กผิดแต่ขถูก D ทั้งกและขผิด ข้อนี้ครับให้หาเลขหลักหน่วย พิจารณาข้อกอไก่ก่อนครับเลขหลักหน่วยของ7กำลัง 2559 เป็น 3 แต่มันเยอะมากเนอะดังนั้นเราค่อยๆคิดจาก7กำลัง1ก่อนแล้วกัน7กำลัง1เท่ากับ7ถูกไหมครับ7กำลัง2เป็น49 7กำลัง3เป็น343 7กำลัง4เป็น ลงท้ายด้วย1 0เท่าไหร่นะ2 2 4 0 1นะครับ ต่อมาครับ7กำลัง5เอา7มาคูณต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ลงท้ายด้วย7ถูกไหมครับอะไรสักอย่างลงท้ายด้วย7 7กำลัง6เอา7มาคูณต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ลงท้ายด้วย9 7กำลัง7เอา7มาคูณ กับ7กำลัง6ต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ลงท้ายด้วย3ใช่ไหมครับ9 7 63 7กำลัง8เอา7มาคูณกับ7กำลัง7ก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างที่ลงท้ายด้วย1นะครับ7 3เป็น21ดังนั้นสังเกตเห็นแพทเทิร์นหรือเห็นรูปแบบของมันไหมครับ ว่าเลขตัวสุดท้ายมันวนครับ7 9 3 1แล้วก็7 9 3 1ไปเรื่อยๆดังนั้น ทุกๆ4ค่านะครับทุกๆ4ตัวเนี่ยเลข ตัวสุดท้ายก็จะวนกลับมาเป็น7เหมือนเดิมดังนั้นถ้าลองสังเกตดูนะครับว่า บรรทัดแรกนะครับเลขชี้กำลังเนี่ย หาร4เหลือเศษ1บรรทัดที่2เลขชี้กำลังหาร4เหลือเศษ2นะครับ6หาร4เหลือเศษ2ครับ เลขบรรทัดที่3หาร4แล้วเหลือเศษ3ครับบรรทัดสุดท้ายหาร4ลงตัว นะครับเลขชี้กำลังครับเลขชี้กำลัง ดังนั้นแปลว่า ถ้าเราอยากรู้ว่า7ยกกำลัง อะไรก็ตามสักอย่างหนึ่ง ลงท้ายด้วยเลขเท่าไหร่เราก็จับไอ้เลขชี้กำลังเนี่ยครับมาหารด้วย4แล้วดูว่ามีเศษเท่าไหร่ นะครับถ้าหารตัวนี้แล้วเนี่ยเหลือเศษ1แสดงว่าลงท้ายด้วย7หารเศษหาร4เหลือเศษ2ลงท้ายด้วย9หาร4เหลือเศษ3ลงท้ายด้วย3และหาร4ลงตัวเหลือเศษแปลว่าลงท้ายด้วย1โจทย์ถาม7ยกกำลัง 2559เราก็ลองดูครับ 2559 นี้เอามาหาร4เหลือเศษเท่าไหร่ หารได้6ทด1 3 12 12ลบ15เหลือ3นี่9 36เหลือเศษ3นะครับ เศษ3แสดงว่า หาร4เหลือเศษเลขชี้กำลังหาร4เหลือเศษ3ก็ต้องลงท้ายด้วย3นั่นเองครับดังนั้นข้อกอไก่ถูกต้องนะครับ ดูข้อขอไข่บ้างครับเลขหลักหน่วยของ2ยกกำลัง2ยกกำลัง2559เป็น8เราก็ลองไล่2จาก2ยกกำลัง1ไปดูก่อนแล้วกันครับ2กำลัง1เป็น2 2กำลัง2เป็น4 2กำลัง3เป็น8 2กำลัง4เป็น16 2กำลัง5เป็น32 2กำลัง6เป็น64 2กำลัง7เป็น128 2กำลัง8เป็น256สังเกตเหมือน7เมื่อกี้เลยครับคือทุกๆ4ทุกๆ4ตัวเนี่ยมันวนมาที่2486 2486ใหม่ดูเลขหลักสุดท้ายเลขหลักหน่วย ทุกๆ4ค่ามันวน ดังนั้น ถ้านี้เลขชี้กำลัง หาร4เหลือเศษ1ก็จะลงท้ายด้วย2อันนี้หาร4เหลือเศษ2หาร4เหลือเศษ3แล้วก็หาร4ลงตัวนะครับ สังเกตนะว่ามันวนเป็นลูปอย่างนี้นะครับดังนั้นโจทย์ถาม2กำลัง2กำลัง2559เราก็ต้องดูนะครับว่า2กำลัง2559หาร4ลงตัวไหม2กำลัง2559หาร4เหลือเศษเท่าไหร่แต่ยังไงยังไงมันก็ต้องหาร4ลงตัวอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่า2กำลัง2559เท่ากับ2กำลัง2คูณด้วย2กำลัง2557หาร4ถูกไหมครับ2กำลัง2เท่ากับ4ก็ตัดกันไปดังนั้น2กำลัง2559หาร4เหลือ2กำลัง2557ลงตัวพอดี ดังนั้นถ้าเลขชี้กำลังหาร4ลงตัวแสดงว่าต้องลงท้ายด้วย6นะครับ แต่โจทย์บอกว่าลงท้ายด้วย8ดังนั้นข้อนี้ผิดนะครับต้องลงท้ายด้วย6นะครับดังนั้นข้อนี้เนี่ยกอไก่ถูกขอไข่ผิดนะครับตอบข้อ B นะครับกอไก่ถูกขอไข่ผิดนะครับ หลักการของเวลาจะดูหลักหน่วยของเลขยกกำลังนะครับเราก็ต้องพิจารณาว่ามันวนเป็นลูปซ้ำๆกันอย่างนี้หรือเปล่า นะครับถ้ามันวนเป็นลูปอย่างนี้วนซ้ำๆกันอย่างนี้เราก็ดูว่ามันวนซ้ำกี่รอบ ต้องใช้กี่ตัวถึงจะวนมาซ้ำกันเราจึงนำเลขยกกำลังหารตัวจำนวนซ้ำนั้นๆครับ ถ้า2กับ7อย่างเงี้ยครับมันวน4ตัวมันก็ซ้ำกันแล้วแต่ถ้าตัวอื่นอาจจะไม่ได้เป็น4ตัวอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่านั้นเราก็ใช้ตัวหารนี้แตกต่างกันออกไป นะครับ เดี๋ยวลองมาดูข้อต่อมาแล้วกันนะครับ
มันมีคำตอบสองอันเนาะแต่ว่าอันนึงมันใช้ไม่ได้อะ
ก็
ทำไมอะ
นี่เป็นสมการกำลังสองถูกปะนั้นตอนแก้ ย้ายข้างไปต้องใส่บวกลบถูกไหมแต่เนี้ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางค่าค่าลบอาจจะใช้ไม่ได้
อ๋ออย่างอันนี้เป็นความกว้างซึ่งความกว้างมันไม่มีค่าลบ
ใช่ดังนั้นเราต้องตรวจสอบต้องอ่านโจทย์ให้ดีว่าเนี่ยมันค่า
อ๋อ
x ของเราเนี่ยมันคืออะไรต้องให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงด้วยเพราะบางครั้งคำตอบทางคณิตศาสตร์อาจจะไม่ใช่คำตอบในความเป็นจริงเนาะ
อื
อืมเป็นอย่างนี้
ม
เห็นปะ
อืมเข้าใจแล้ว
นี่เอง อืม